จะได้ยินต่อไปนี้ ถือเป็นเสียงที่เก่าแก่ชิ้นหนึ่งของคนไทย ที่มีการบันทึกเสียงลงบนแผ่นเสียงตรา Angel Trademark ซึ่งจากการประมาณการและการศึกษาพบว่า แผ่นเสียงแผ่นนี้น่าจะมีการบันทึกเสียงในปีพ.ศ. 2443 ถึง 2446 โดยเป็นการบันทึกชูชกขึ้นต้นไม้ โดยนายทองบางกอก คอยฟังดีๆนะครับ ตอนขึ้นต้นแผ่นเสียง จะมีการเกริ่นนำว่าแผ่นเสียงแผ่นนี้หรือจานเสียงจานนี้เข้ามาขายที่ห้างเคี่ยมหัวเฮงในบางกอก
เสียง นี้มีขายที่ห้างเทียมหัวเฮงเท่านั้นไม่มีที่ไหน และขายของต่างๆด้วยเจ้าค่ะ วันนั้นเฒ่าชราจะต้องขึ้นศึกษาให้ท่านใหม่แต่มาตรึกนึกอยู่แต่ในใจว่ายังไรเรากำลังประสบเหตุนอกอย่างผิดทางความนประกาศท่านห้ามพระเล่นตลกอันนอกคาถานี่ลามกฉันนี่วิตกได้ผิดกฎในปัจจุบันในชาติเกรงราชภัยนะยังกีกในอนาคตกลัวจะลงนรกตกน้ำกรดกำหนดนับ40,000 ปีบังเกิดภัยในละใหญ่ทั้งสองนะพ่อคุณจงกรองดูก็ให้มันดีฟังเตือนความตามบาลีขอเสียทีท่านะไอ้เรื่องเหลวไหลนะไอ้การสนุกนะไม่เป็นผลหรอกนะมันช่วยตนเราไม่ได้หรอกอย่าดูอื่นดูไกลเลยดูแต่บรรลัยกันในเรื่องอกดื่นมัววุ่นวายตายกันอกทุกข์นะไม่มีใครสนุกและทำหน้าชื่นคิดถึงพระพุทธพระธรรม